ครับ สวัสดีครับ
ตลาดหุ้นไทยก็ต้องถือได้ว่าในช่วงบ่ายก็มีการเด้งขึ้นมาจริงๆนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าการเด้งแบบนี้นะคะทิศทางจะเป็นยังไงต่อนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณ technical rebound นะครับชัดเจน
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับ ก็พูดง่ายๆก็คือมีการจงใจที่แบบจะดันตลาดกลับขึ้นมาแหละนะครับ เพราะว่าก็เอา
ค่ะ
ตัวกลุ่มแบงค์นะครับนำตลาดขึ้นมาบวกไป 3% ตามมาด้วยสื่อสารนะครับ
ค่ะ
2% ก็ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะลงนะ เพราะว่าถ้าดู sentiment แวดล้อมเนี่ย มันอย่างราคาน้ำมันดิบ ก็ลงต่อนะครับในช่วง
ค่ะ
สายๆวันนี้ลงถึงช่วงบ่ายนะครับ ลงไปอีก 2% กว่า
ค่ะ
แล้วก็ ตัว ดาวโจนส์ฟิวเจอร์มันก็จากบวกตอนแรกเป็นลบนะฮะเผอิญว่าตลาด อย่างยุโรปเนี่ยมัน rebound เช่นเดียวกันนะครับ ก็ทำให้
ค่ะ
เป็นจังหวะให้มีการไล่ตัวเซตกลับขึ้นมา ตอนนี้ก็ผ่าน 1245 มาได้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น pattern ถ้าดูก็เป็น double bottom ในสมบูรณ์แหละนะฮะก็คือ
ค่ะ
ตัว bottom สองครั้งที่ประมาณสัก 1225 1220 แล้วก็พลิกตัวกลับขึ้นมา แล้วก็ สูงกว่า neckline ด้วย 1245 นะครับ ก็เป็นสัญญาณ technical rebound ที่มีระยะทางพอที่จะให้ตลาดเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองก็คือ กรอบบนถัดไปอยู่ที่ประมาณ 1260 1270
ค่ะ
นะครับ ก็พรุ่งนี้อาจจะระวังเล็กน้อยก็คือตัวการค้าของจีนนะครับ ซึ่งตลาดคาดว่าไม่ดีนะครับ ถ้ามันออกมา in line ก็อาจจะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมาก
ค่ะ
แต่ถ้าระวังตัวเลขที่ออกมา แย่กว่าคาดนะครับ ก็อาจจะกดดันตลาดอีกรอบหนึ่ง แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย จังหวะการอ่อนตัวเนี่ยก็ คือ ถ้ามันไม่ต่ำกว่าสักประมาณ 1240 ก็ยังโอเคอยู่
ค่ะ
นะครับ 1240 1230 ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ยังเป็นช่วงจังหวะ timing ของการ rebound ได้อยู่นะครับ กลุ่มแบงก์ก็ดูดีขึ้นนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มหลักที่
ค่ะ
มีการใส่เม็ดเงินเข้ามาเพื่อดึงเซ็ตให้ฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับ ส่วนตัว trading ก็มีเยอะเลยนะฮะ ที่บอกไปแล้วก็
คามาด
นี่ลิสก็ขึ้นนะพี่ลิสอ่ะ
ค่ะ
นะครับ คามาดก็ยังตามยาวๆได้ต่อ นะฮะเล่นรอบยาวๆ แล้วก็ ถ้าเป็นตัวใหม่ ผมให้ดูแคลคอม
ค่ะ CCET นะคะ
นะฮะ ใช่ครับ CCET ก็อิง sentiment ของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่ก็ผัดกันมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนกันเลยเหมือนตัวโรงพยาบาลขนาดกลางเล็กอะ
ค่ะ
นะครับ ที่มันผัดกันมาแล้วช่วงนี้อาจจะพักตัวเล็กน้อยเพราะมันขึ้นมาเยอะ อิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนกันเล่น sentiment ของบาทที่อ่อนค่านะครับ ก็ SUI นำไปแล้วนะฮะ KCE ขึ้นขึ้นแล้วขึ้นอีกนะครับ ขึ้นได้เรื่อยๆ ก็จะมีแคลคอมนี่แหละเพิ่งเริ่มมานะครับก็
ค่ะ
trading ระยะสั้นได้นะครับ
ต่อต้านเท่าไหร่
ก็ซื้อได้เลย
ค่ะ
3.5 นะครับ 3.5 รับได้ แล้วก็แนวต้านด้านบนสำหรับตัวแคลคอมเนี่ยก็จะมีที่3จุดผมมองประมาณ 3.74 3.76 น่าจะได้เห็น
อืมค่ะ
นะฮะ 3.74 3.76 แล้วก็ถ้าเกิดมองผิดหลุดต่ำกว่า
ค่ะ
3 จุดสมมุติซื้อ 3.5 ตีละ 3% 3.5 คูณ 0.97 3.4 cut loss พี่ 3.38 หรือ 3.4 ต่ำกว่า cut loss
ค่ะ
นะฮะก็ตัวเดียวแล้วกันพี่ นอกนั้นก็เป็นตัวที่แบบออกไปแล้วก็ตามได้
ค่ะ
อือฮึ
ตัว AAV ล่ะคะที่ให้ไว้ค่ะ
ฮะ ตัวไหนนะพี่
AAV ค่ะ
AAV AAV ก็ผมมองมันอาจจะขึ้นมาเยอะไงอาจจะแบบเริ่มนิ่งๆที่ประมาณ6 บาท
ค่ะออกเลยไหมฮะ
นะฮะ ใช่ก็แบบอาจจะออกก่อนก็ได้นะฮะ ตัว AV แล้วก็นิดนึงให้ดู ITD แล้วกันถ้าตลาดแบบ rebound กลับมาเป็นหุ้น high beta ตัวนี้มันก็น่าจะพลิกกลับ นะฮะ ITD ลงมาเยอะด้วยนะครับผม
ตอนนี้ 6.95
ใช่ครับ ก็แนวรับประมาณ7 บาทนี่แหละ 6.95 6.9 นะฮะต้านแรกประมาณสัก 7.5
ค่ะ
ครับผม
ITD ตีดีดกลับใช่ไหมฮะ
ใช่ เพราะว่าปลายเดือนนี้มันน่าจะมีผลประมูล รถไฟรางคู่อีกสักเส้นทางหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
อืม
ส่วน future CDH 16ก็ทะลุผ่าน768ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเร็วเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง
stop เลย
cut loss นะครับสำหรับที่ใครที่เป็น
ค่ะ short
short ไปตอนแรกอะนะฮะเพราะว่ามองเนี่ย upside มันก็คืออาจจะขึ้นไปถึงประมาณใกล้ๆ800 จุดได้
ค่ะ
รอบ rebound ชุดเนี้ยนะครับ ก็ไทยไม่มีสถานะ หรือว่ามีแล้วเป็น short ปิด short cut loss นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็น long เลยนะครับ หรือใครไม่มีสถานะก็เป็น open long
ค่ะ
นะครับ ก็อาจจะรอย่อๆมาสักประมาณใกล้ๆ770อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พอลอยขึ้นมาเลยนะฟึบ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 เลยนะฮะ 773
นะครับ ขึ้นไวมากใช่770 770รับนะฮะ แล้วก็สมมติว่าพลิกกลับลงมาอีก ถ้าต่ำกว่า760ก็758แล้วกัน758 760ไม่ค่อยดีละ
ค่ะขาลองนะฮะ
ครับผม จุด cut loss สำหรับขา long นะครับ อันนี้เปลี่ยนแล้วนะ คือจาก short long ละ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็หลุด760
ค่ะ
760 75 758 cut loss
ค่ะ อ่าได้ค่ะค่ะ
ครับ แล้วก็ส่วนทองคำก็ขอดูนิดนึง ก็นิ่งๆเหมือนเดิมเลยก็นะครับก็ยังเป็น
ย่อลงมา
open long อยู่ถ้าไม่ต่ำกว่า 1093ครับด้านบนก็
ค่ะ
จะมีถัดไป 1,120 ถึงประมาณ 1,130 เหรียญครับ
ค่ะอ่ะ
ครับผม
ครบแล้วพรุ่งนี้ก็ลุ้น rebound ใช่ไหมคะ
ใช่เรื่องก็น่าจะเป็นจังหวะของภาพ rebound เพราะภาพมันชัดแล้วว่าเป็นการ rebound ละ rebound
ค่ะ
แบบพอให้เล่นแบบ มีน้ำมีเนื้อไว้ง่าย
ค่ะ
ครับผม
อืม
ฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะค่ะก็